คุณตัดสินใจนะคะที่จะ move on จากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณยอมปล่อยความรักที่คุณแบบเคยแบบมั่นคงมากๆกับคนคนนี้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นการจบกันก็จริงนะคะ แต่ถามว่าจบจริงๆไหม ไพ่ Death and Rebirth นะคะ เป็นไพ่ของการจบแล้วก็เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าแม่หมอมองจากหน้าไพ่อะ ตัวคุณเองกำลัง move on จากความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค ความสัมพันธ์ที่คุณมั่นคงกับเขามากๆ แต่ตัวเขาเองอะค่ะ ไปยุ่งเกี่ยวกับการงาน ยุ่งเรื่องของเขา เปิดตัวเองให้มีตัวเลือกอื่นๆ ไม่มั่นคงกับคุณ คุณให้เขาเป็นคนสำคัญ แต่เขาให้คุณเป็นเพียงแค่ตัวเลือกนะคะ สุดท้ายความสัมพันธ์เนี้ยต้องจบลงไป คุณยังรู้สึกรักเขาค่ะ แต่ก็คงต้องถึงเวลาที่คุณจะต้องยอมปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ จากหน้าไพ่คุณพยายาม move on ในช่วงเวลาที่คุณกำลัง move on นั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ เข้มแข็ง อยู่ได้ด้วยตัวเองดีขึ้นมากๆนะคะ คุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง พัฒนาไปได้ทั้งคู่ หมายความว่าในอดีตเขาคนนี้อาจจะไม่ได้มีเป้าหมายตรงกับกันกับคุณนะคะ ถามว่าการจบลงไปเนี้ยมันเป็นการเพื่อเปิดโอกาสให้คุณเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ ที่ดีขึ้น เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่คืออะไร คุณคนในอดีตเป็นคนที่มักจะนึกถึงเขาก่อนเสมอ แต่คุณในอนาคตหรือว่าคนที่กำลังเปลี่ยนถ่ายพลังงาน จะเป็นคนที่เข้มแข็ง ถ้าเขากลับมานะคะ เขาจะต้องเป็นคนที่ยอมคุณเท่านั้น ถามว่าพลังงานของเขาเป็นแบบไหนนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้ยังไม่ได้ยอมปล่อยคุณไปนะคะ ไม่ว่าเขาจะโฟกัสเรื่องอะไรนะคะ ทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณแค่ไหนอ่ะ จริงๆเขาแอบมองมาที่คุณเสมอๆ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอะค่ะ เหมือนอยากสร้างรากฐานตัวตนของเขาให้มั่นคงก่อน เขาอาจจะรู้สึกอยากกลับมาก็จริงนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองก็ยังไม่พร้อม เหมือนคนที่กำลังคิดวางแผนสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก่อน เหมือนคุณกับเขาเจอกันในอดีตในภาวะที่มีเป้าหมายที่ต่างกัน ตัวคุณอาจจะพร้อมนะคะ แต่เขาไม่พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาในวันที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ต้องการเขาแล้วนะคะ ถ้าเขาจะกลับมา คุณต้องเป็นคนที่เลือกนะคะ ว่าจะเอาความสัมพันธ์แบบไหน แต่คนคนนี้ในช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ เขาสนใจคุณตลอดเวลานะ มีมาแอบส่อง แต่ตัวตัวคุณเองก็ชัดเจนกับตัวเองแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยไปตามโชคชะตาค่ะ